คนส่วนใหญ่เชื่อว่าจุดจบของชีวิตมาถึงอย่างกระทันหันเหมือนสวิตช์ไฟที่ถูกปิดลงแต่ความจริงคือร่างกายส่งสัญญาณเตือนล่วงหน้ามานานก่อนที่มันจะเกิดขึ้น สัญญาณที่มักถูกมองข้ามตอนนี้คนที่คุณรัก อาจกำลังแสดงอาการเล็กๆ น้อยๆ ที่บ่งบอกว่าปีสุดท้ายของพวกเขาใกล้เข้ามาแล้ว และคุณอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำทุกสัญญาณที่พลาดไปคือโอกาสที่สูญเสียในการมอบความสบายใจความรักและความหมาย ให้กับวันเวลาที่เหลือของพวกเขาแต่ถ้าคุณรู้ว่าต้องมองหาอะไรคุณสามารถสร้างความแตกต่างได้วันนี้เราจะมาเปิดเผยสัญญาณเงียบๆแต่สำคัญ 5 ประการที่อาจบ่งบอกว่าคนสูงวัยที่คุณรักกำลังใกล้ถึงจุดจบ และทำไมการรับรู้สัญญาณเหล่านี้ทันเวลาถึงสำคัญกว่าที่คุณคิด บทนำนี้สร้างความรู้สึกเร่งด่วน และการมีส่วนร่วมทางอารมณ์ได้ทันที ขณะเดียวกันก็นำเข้าสู่หัวข้อได้อย่างลื่นไหลแจ้งให้ฉันทราบหากคุณต้องการปรับเปลี่ยนอะไร ถ้าคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกสมัครเลยและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใดๆ 1. การสูญเสียน้ำหนักอย่างมาก การถอยกลับอย่างเงียบๆของร่างกาย ลองนึกภาพนี้ คุณยายของคุณที่เคยชอบทำอาหารอร่อยๆ อย่างข้าวเหนียวมะม่วงตอนนี้แทบไม่แตะจานอาหารเลยข้าวผัดที่เธอเคยชอบกลายเป็นเย็นๆชืด และความสุขจากอาหารดูเหมือนจะจางหายไปคุณสังเกตว่าเสื้อผ้าของเธอกว้างขึ้น เสื้อคลุมที่เคยพอดีตัวเริ่มหลุดจากไหล่ตอนแรกคุณอาจคิดว่า อายุมากขึ้น ก็เป็นแบบนี้แหละ แล้วปล่อยผ่านไปแต่ถ้าการลดน้ำหนักแบบค่อยเป็นค่อยไปนี้ ไม่ใช่แค่ส่วนหนึ่งของวัยชราแบบธรรมชาติล่ะ ถ้ามันเป็นสัญญาณเงียบเป็นการขอความช่วยเหลือที่ร่างกายไม่ได้พูดออกมาล่ะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับพ่อของน้องน้ำอายุ 82 ปีที่ชื่อลุงสมชาย ซึ่งเป็นคนผอมมาโดยตลอดเขาไม่เคยอ้วนเลย น้องน้ำเล่า แต่จู่ๆฉันสังเกตว่าแก้มเขาตอบลงเข็มขัดต้องรัดแน่นขึ้นสักองรูเธอคิดว่านี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของวัยชรา จนกระทั่งหมออธิบายสิ่งสำคัญ ร่างกายของลุงสมชายดูดซึมสารอาหารได้ไม่ดีเหมือนเดิม งานวิจัยจากสถาบันผู้สูงอายุแห่งชาติยืนยันรูปแบบนี้ การลดน้ำหนักโดยไม่ตั้งใจในผู้สูงวัยมักสัมพันธ์กับการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ และการเผาผลาญที่ช้าลงเมื่อการย่อยและการดูดซึมโปรตีนลดลงร่างกายเริ่มดึงพลังงานจากแหล่งสำรองทำให้กล้ามเนื้อและพลังงานค่อยๆฝ่อลง ทำไมถึงเป็นแบบนี้บางครั้งอาจเป็นเพราะประสาทรับรสหรือกลิ่นที่ทื่อลง อาหารไม่น่าตื่นเต้นอีกต่อไปบางครั้งมันเป็นอาการของโรคที่ซ่อนอยู่เช่นมะเร็งเบาหวานหรือหัวใจล้มเหลวที่คืบคลานมาเงียบๆผู้เชี่ยวชาญด้านผู้สูงวัยดร.จอห์น มอลลี่ระบุว่าการสูญเสียน้ำหนักแค่ 5% ใน 1 ปี ประมาณ 3.5 กิโลกรัมสำหรับคนน้ำหนัก 70 กิโลกรัม เป็นสัญญาณเตือนของความเปราะบาง แล้วคุณทำอะไรได้บ้าง การบังคับให้กินอาหารมื้อใหญ่ๆ อาจทำให้ระบบที่อ่อนแอหนักเกินไปให้ลองเน้นอาหารมื้อเล็กๆที่อัดแน่นด้วยสารอาหาร เช่นโยเกิร์ตผสมน้ำผึ้งขนมปังหน้าอะโวคาโดหรือน้ำซุปอุ่นๆ ที่บำรุงร่างกายการดื่มน้ำก็สำคัญ ชาสมุนไพรหรือน้ำเปล่าสามารถช่วยย่อยได้น้องน้ำ เริ่มทำสมูทตี้ใส่โปรตีนให้ลุงสมชายเพื่อรักษากำลังคุณสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ในคนที่คุณรักบ้างไหม แม้แต่การปรับเล็กๆน้อยๆก็สร้างความแตกต่างได้ติดตามต่อไป ยังมีอะไรให้สำรวจอีก 2. ความเหนื่อยล้าและอ่อนแรงสุดขีด เมื่อพลังงานจางหายเหมือนเปลวเทียนที่มอดลง ลองนึกภาพลุงของคุณที่เคยกระฉับกระเฉงใช้เวลาหลายชั่วโมงดูแลสวนมะลิตอนนี้กลับเดินข้ามห้องยังลำบากมันไม่ใช่แค่ความเหนื่อยมันคือความอ่อนล้าลึกๆที่พักผ่อนเท่าไหร่ก็ไม่หายนี่ไม่ใช่ความเมื่อยล้าธรรมดาที่เราทุกคนเคยเจอมันคือความเหนื่อยที่คืบคลานเข้ามาดึงพลังงานสำรองของร่างกายไปเหมือนเทียนที่ใกล้มอดลงแสงสว่างค่อยๆจางหาย น้องเจมเห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าใจหายนี้ในแม่ของเขาคุณยายรัตน์อายุ 87 ปีแม่เคยเป็นคนทำให้ทุกคนหัวเราะเขาเล่าแล้ววันหนึ่งฉันเห็นแม่พยายามติดกระดุมเสื้ออยู่นานตอนแรกน้องเจมกระตุ้นให้แม่ขยับตัวฝืนความเหนื่อยล้าแต่แทนที่จะมีแรงขึ้นคุณยายรัตน์กลับทรุดลงบนเก้าอี้หายใจหอบร่างกายไม่ยอมร่วมมือผู้เชี่ยวชาญอย่างดร.ลินดาฟรีดนักวิจัยชั้นนำด้านความเปราะบางอธิบายว่าเมื่ออวัยวะช้าลงตามวัยหัวใจสูบฉีดเลือดที่มีออกซิเจนได้น้อยลงกล้ามเนื้ออ่อนแอและร่างกายเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานพยายาม รักษาพลังงานที่เหลืออยู่น้อยนิด การเผาผลาญที่ลดลงก็มีบทบาทสำคัญร่างกายที่เคยขับเคลื่อนการเคลื่อนไหวและกิจกรรมตอนนี้หันไปใช้พลังงานเพื่อการอยู่รอดขั้นพื้นฐานการกระทำง่ายๆแต่งตัวชงชาพูดคุย เริ่มรู้สึกเหมือนภาระหนักหนาคุณยายรัตน์เริ่มงีบหลับนานขึ้นแต่ตื่นมาก็ยังเหนื่อยเหมือนเดิม ข้อมูลจากสมาคมผู้สูงอายุอเมริกันระบุว่าเกือบ 70% ของผู้สูงวัยในปีสุดท้ายของชีวิตมีอาการเหนื่อยล้าที่สลัดไม่หลุดมันไม่เกี่ยวกับพลังใจมันคือการเปลี่ยนแปลงทางชีวภาพการหกกลายเป็นอันตรายมากขึ้นการติดเชื้อหายช้าและแม้แต่การพูดคุยสั้นๆก็เหมือนการปีนเขาสูงชัน แล้วคุณทำอะไรได้บ้างการบอกให้พยายามมากกว่านี้ไม่ช่วยน้องเจมเรียนรู้ว่าแทนที่จะผลักดันให้คุณยายรัตน์กลับมาเป็นเหมือนเดิม เขาต้องยอมรับสภาพของแม่การนั่งเงียบข้างๆเล่าเรื่องเบาๆและมอบความสะดวกสบายเล็กๆผ้าห่มอุ่นๆเครื่องดื่มร้อน กลายเป็นวิธีแสดงความรักของเขาคุณเห็นอาการนี้ในคนที่คุณห่วงใยไหม ท่าทางเล็กๆอะไรที่อาจช่วยให้พวกเขาสบายขึ้นในช่วงชีวิตนี้ติดตามต่อไป ยังมีอะไรให้ค้นพบอีก 3. ความสับสนทางความคิดหรือการถอนตัวที่เพิ่มขึ้นการล่องลอยเงียบๆของจิตใจ ลองนึกภาพสมองเป็นเมืองที่คึกคักแสงไฟสว่างไสวราวกับดวงดาวในยามค่ำคืนการจราจรพลุกพล่านเต็มไปด้วยพลังชีวิตเสียงพูดคุยดังไม่ขาดสายเหมือนคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งอย่างต่อเนื่องแต่แล้วลองนึกถึงวันที่แสงไฟเหล่านั้นค่อยๆหรี่ลงทีละดวงถนนที่เคยเต็มไปด้วยผู้คนกลับว่างเปล่าเงียบงันเสียงงอที่เคยคลึกครื้นค่อยๆจางหายไปในอากาศนี่คือภาพสะท้อนของสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจเมื่อคนสูงวัยเริ่มเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงชื่อที่เคยคุ้นเคยหลุดลอยไปจากความทรงจำเวลากลายเป็นปริศนาที่สับสนและบทสนทนาที่เคยไหลลื่นกลับล่องลอยไร้ ทิศทางมันไม่ใช่แค่การหลงลืมธรรมดาที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราว มันคือจิตใจที่ค่อยๆถอยห่างออกไปบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งและซับซ้อนในส่วนลึกของสมอง น้องสราวดีได้สัมผัสประสบการณ์นี้ผ่านคุณตาของเธอคุณตาสมศักดิ์ตาเคยเป็นคนฉลาดที่สุดในห้องเธอเล่าด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความทรงจำตาเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ได้ราวกับตาได้เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในทุกเหตุการณ์นั้นจริงๆรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ตาจำได้มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปเห็นอดีตด้วยตาตัวเองแต่แล้ววันหนึ่งทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปตาถามคำถามเดิมกับฉัน ถึง 5 ครั้งในชั่วโมงเดียว น้องสราวดีเล่าต่อตอนแรกฉันคิดว่าเป็นแค่ความจำเสื่อมธรรมดาเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับคนสูงวัยแต่ไม่ นานฉันเริ่มเห็นอะไรที่มากกว่านั้น คุณตาสมศักดิ์นั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวโปรดที่ท่านั่งมานานหลายสิบปีมองไปที่กำแพงในบ้านที่คุ้นเคยมาตลอดชีวิตแต่สายตาของตากลับว่างเปล่าราวกับกำแพงนั้นกลายเป็นสิ่งแปลกก่อนหน้าที่ตาไม่เคยพบเห็นมาก่อนความคุ้นเคยที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันค่อยๆเลือนหายไปจากดวงตาคู่นั้น สมาคมอัลไซเมอร์อธิบายถึงสาเหตุทางวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงนี้ว่าเมื่ออายุมากขึ้นการไหลเวียนของเลือดในร่างกายเริ่มอ่อนแอลงสมองได้รับออกซิเจนและสารอาหารน้อยลงกว่าที่เคยเป็นผลที่ตามมาคือการทำงานของความคิดเริ่มช้าลงอย่างเห็นได้ชัดการตัดสินใจในเรื่องง่ายๆที่เคยทำได้โดยไม่ต้องคิดกลายเป็นภาระที่หนักหน่วงใบหน้าของคนที่เคยคุ้นเคยเริ่มเลือนลางในความทรงจำกลายเป็นภาพที่พร่าเบลราวกับภาพถ่ายเก่าที่จางลงตามกาลเวลาช่วงเวลาที่เคยชัดเจนในอดีตเริ่มสลับไปมากับความสับสน ที่ไม่อาจคาดเดาได้ บางวันคุณตาสมศักดิ์ดูเหมือนกลับมาเป็นตัวเองเต็มที่อีกครั้งคุยเรื่องเก่าๆได้อย่างสบายๆด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นเหมือนวันวานแต่บางวันตากลับคล้ายคนที่หลงอยู่ในหมอกหนาที่ยากจะมองเห็นทางออกจิตใจของตาเหมือนก้าวไปสู่อีกห้วงเวลาหนึ่ง ห้วงเวลาที่ไม่มีใครตามไปได้ ถ้าคุณยังอยู่กับฉันในตอนนี้และพบว่าบทเรียนเหล่านี้มีประโยชน์กรุณาคอมเมนต์ 1 ด้านล่างเพื่อบอกให้ฉันรู้ว่าคุณยังติดตามอยู่มันสำคัญสำหรับฉันที่รู้ว่าคุณยังอยู่ตรงนี้ การเสื่อมถอยทางจิตใจไม่ได้หยุดอยู่แค่ความทรงจำที่เลือนหายมันมักนำมาซึ่งการถอนตัวออกจากโลกภายนอกคุณตาสมศักดิ์ที่เคยเป็นตัวตลกของครอบครัวคนที่ทำให้ทุกคนหัวเราะด้วยมุกตลกและเรื่องเล่าขำขัน เริ่มหยุดพูดคุยเลือกที่จะนั่งเงียบๆอยู่คนเดียวไม่ใช่ว่าตาเบื่อหน่ายหรือไม่อยากอยู่กับครอบครัวแต่สมองของตาเหนื่อยล้าเกินกว่าจะตามทันความวุ่นวายของชีวิตประจำวันเสียงพูดคุย ที่ดังไปมาอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วการแลกเปลี่ยนบทสนทนาที่ต้องใช้สมาธิทุกอย่างกลายเป็นภาระหนักที่สมองของตาแบกรับไม่ไหวอีกต่อไป บางคนอาจแสดงออกด้วยความหงุดหงิดตวาดใส่คนที่รักโดยไม่ตั้งใจบางคนอย่างคุณตาสมศักดิ์เลือกที่จะเงียบลงอย่างน่าประหลาดเงียบจนรู้สึกเหมือนมีกำแพงกั้นระหว่างตากับคนรอบข้างทั้งสองอย่างนี้ล้วนเป็นการตอบสนองของสมองที่พยายามปรับตัวเข้ากับร่างกายที่ช้าลงและอ่อนแอแรง งานวิจัยจากวารสารการแพทย์แบบประคับประคองระบุว่าการเปลี่ยนแปลงทางความคิดเช่นนี้อาจเริ่มปรากฏให้เห็นตั้งแต่1 ปีก่อนการเสื่อมถอยครั้งสุดท้ายของร่างกายและมันมักจะค่อยเป็นค่อยไปช้าเสียจนคนรอบข้างมองว่าเป็นเพียงเรื่องปกติของวัยชราโดยไม่ทันสังเกตว่ามันคือสัญญาณของบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น แล้วคุณจะช่วยอะไรได้บ้างในสถานการณ์เช่นนี้ คำตอบไม่ได้อยู่ที่การพยายามบังคับให้คนที่คุณรักกลับมาเป็นเหมือนเดิม การทดสอบความจำหรือบังคับให้พูดคุยอาจยิ่งทำให้พวกเขารู้สึกกดดันและห่างเหินมากขึ้นให้ลองทำเหมือนที่น้องสราวดีทำกับคุณตาสมศักดิ์พูดเบาๆด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนเล่าความทรงจำเก่าๆที่เคยทำให้พวกเขายิ้มได้หรือเปิดเพลงที่คุ้นเคย เพลงที่อาจปลุกบางส่วนของจิตใจให้ตื่นขึ้นมาแม้เพียงชั่วขณะการแตะมือเบาๆการนั่งอยู่เคียงข้างอย่างสงบโดยไม่ต้องพูดอะไรบางครั้งช่วงเวลาเงียบๆเหล่านี้กลับสื่อสารได้ ห้อมากกว่าคำพูดใดๆคุณเคยสังเกตเห็นสัญญาณเหล่านี้ ในคนใกล้ตัวของคุณบ้างไหม คุณตาคุณยายหรือแม้แต่เพื่อนสนิทที่เริ่มถอนตัวออกจากวงสนทนาคุณจะมอบความสบายใจให้พวกเขาในช่วงเวลาที่เปราะบางนี้ได้อย่างไร ลองคิดดูและติดตามต่อไป เพราะยังมีเรื่องราวและความเข้าใจอีกมากที่รอให้เราได้สำรวจไปด้วยกัน 4. การติดเชื้อบ่อยและการหายช้าลง กรอบป้องกันของร่างกายที่จางหาย ลองนึกถึงระบบภูมิคุ้มกันเป็นป้อมปราการอันแข็งแกร่ง ในวัยหนุ่มสาวกำแพงสูงตระหง่านและแข็งแรงปกป้องร่างกายจากผู้รุกรานแต่ในวัยชรากำแพงนั้น เริ่มร้าวกรอบป้องกันอ่อนแอและภัยคุกคามเล็กๆ เริ่มทะลุเข้ามาได้สำหรับคนที่ใกล้ถึงจุดจบของชีวิตไข้หวัดธรรมดากลับอยู่นานเกินไปรอยขีดข่วนเล็กๆ ปฏิเสธที่จะหายมันไม่ใช่แค่โชคร้าย มันคือร่างกายที่ส่งสัญญาณว่ากรอบป้องกันกำลังล้มเหลว น้องมาร์คเห็นสิ่งนี้กับป้าของเขาป้าเดือนอายุ 90 ปีป้าเคยหายจากทุกอย่างได้เร็ว เขาเล่าแต่แล้ว ไอธรรมดากลับลากยาวเป็นสัปดาห์ รอยบาดเล็กๆที่มือใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะปิดและเปิดใหม่ ทุกครั้งที่กระแทกเบาๆสถาบันสุขภาพแห่งชาติยืนยันว่า ถึงแม้ภูมิคุ้มกัน จะค่อยๆอ่อนลงตามวัยแต่ในช่วงปีสุดท้ายมันจะลดลงอย่างรวดเร็วการติดเชื้ออย่างปอดบวมกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือเหงือกอักเสบเกิดบ่อยขึ้น เมื่อความสามารถในการต่อสู้และซ่อมแซมตัวเองของร่างกายช้าลงการติดเชื้อครั้งสุดท้ายของป้าเดือนแทบไม่ตอบสนองต่อยาปฏิชีวนะเธอดีขึ้นชั่วครู่แล้วก็กลับมาอ่อนเพลียวงจรที่น่าหงุดหงิดของการฟื้นตัวสั้นๆตามด้วยความถดถอย แผลหายช้าก็ด้วยเหตุผลเดียวกันการไหลเวียนของเลือดอ่อนแอลงทำให้เนื้อเยื่อขาดออกซิเจนและสารอาหาร สิ่งที่เริ่มจากแผลเล็กๆอาจกลายเป็นความเสี่ยงใหญ่ป้าเดือนมีแผลกดทับในช่วงเดือนสุดท้ายแผลเจ็บปวดที่หายช้าไม่ว่าการเปลี่ยนท่าหรือการรักษาจะช่วยได้แค่ไหนผู้เชี่ยวชาญอย่างดร.โทมัส เพิร์ลผู้เชี่ยวชาญด้านวัยชราและอายุยืนเตือนว่าการติดเชื้อซ้ำ และการหายช้าเป็นสัญญาณอันตรายเมื่อถึงจุดหนึ่งร่างกายหยุดเด้งกลับการฟื้นตัวกลายเป็นการต่อสู้ที่ยาวนานซึ่งอาจไม่มีแรงเหลือให้สู้ต่อ แล้วคุณทำอะไรได้บ้างหยุดไล่ล่าการรักษาที่ไม่สิ้นสุดน้องมากตระหนักว่าการรักษาแบบเข้มข้นยิ่งทำให้ป้าเดือนทุกข์ทรมานเขาหันมาเน้นความสบายรักษาผิวให้สะอาดดูแลให้ดื่มน้ำเพียงพอและช่วยให้ผ่อนคลายเครื่องทำความชื้นช่วยให้หายใจสะดวกกว่ายาปฏิชีวนะรอบใหม่ผ้าประคบอุ่นบรรเทาอาการปวดข้อได้ดีกว่ายาอีกตัวถ้าคุณเห็นคนที่รักต่อสู้กับอาการป่วยต่อเนื่องลองถามตัวเอง อะไรจะเปลี่ยนไปถ้าคุณให้ความสำคัญกับความสงบมากกว่ายาติดตามต่อไป ยังมีสัญญาณสุดท้ายให้ค้นพบ 5. การเปลี่ยนแปลงใหญ่ในลมหายใจหรือการไหลเวียนจังหวะสุดท้ายของร่างกาย การหายใจคือจังหวะที่มั่นคงของชีวิตเหมือนนาฬิกาจับเวลาที่เงียบงันแต่ในช่วงสุดท้ายจังหวะนั้น เริ่มสั่นคลอนลมหายใจตื้นหยุดนานหอบไม่สม่ำเสมอการไหลเวียนก็เปลี่ยนไปมือเย็นลงริมฝีปากซีดปลายเท้าเริ่มเป็นสีน้ำเงินนี่คือสัญญาณสุดท้ายของร่างกายที่กระซิบว่าการเดินทางใกล้ถึงจุดจบ น้องแคลร์เห็นสิ่งนี้ในพ่อของเธอลุงบุญอายุ 85 ปีพ่อหายใจเร็วแล้วหยุดเหมือนลืมวิธีหายใจเธอเล่าเมื่อเธอจับมือพ่อ มันเย็นแปลกๆเหมือนความอบอุ่นค่อยจางจากขอบสู่ในสมาคมโรคหัวใจอเมริกัน อธิบายว่าเมื่อหัวใจอ่อนแอการไหลของเลือด จะให้ความสำคัญกับอวัยวะสำคัญปล่อยให้แขนขาถูกทิ้งไว้นี่คือสาเหตุที่นิ้วมือและเท้าเสียสี และความอบอุ่นการหายใจไม่สม่ำเสมอที่น้องแคลร์สังเกต หอบลึกตามด้วยความเงียบเรียกว่าการหายใจแบบอ ซึ่งพยาบาลดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายรู้จักดีมันอาจปรากฏหลายเดือนก่อนวินาทีสุดท้ายการเปลี่ยนแปลงค่อยเป็นค่อยไปที่หลายคนมองข้ามในตอนแรก ปอดก็ลำบากเช่นการลุงบุญหายใจมีเสียงวีดแม้ นั่งอยู่นิ่งๆ ลมหายใจเปียก และหนักหน่วงเมื่อน้ำท่วม ในปอดงานวิจัย จากวารสารผู้สูงอายุเผยว่าเกือบ 40% ของผู้สูงวัยในปีสุดท้ายของชีวิตมีอาการหายใจลำบากบางรูปแบบน้องแคลร์ปรับหมอนให้ลุงบุญหายใจง่ายขึ้น และเปิดหน้าต่างให้อากาศสดชื่นเข้ามาการกระทำง่ายๆเหล่านี้ ช่วยลดความทรมานได้ มากการบำบัดด้วยออกซิเจนช่วยได้บ้าง แต่ในช่วงเวลาเหล่านี้ความสบายสำคัญกว่าการรักษา แล้วคุณมีบทบาทอะไร อย่าตื่นตระหนกน้องแคลร์เรียนรู้ว่าการอยู่เคียงข้างสำคัญกว่าการลงมือทำเธอจับมือลุงบุญกระซิบคำปลอบโยน และใช้ผ้าเย็นเช็ดหน้าผากเมื่อเขาดูร้อนอากาศเงียบๆการสัมผัสเบาท่าทางเล็กๆเหล่านี้มอบความสงบในแบบที่ยาทำไม่ได้คุณสังเกตเห็นสัญญาณนี้ในคนที่คุณรักไหม การเปลี่ยนแปลงเล็กๆอะไรที่อาจช่วยให้พวกเขาหายใจสะดวกขึ้น เรากำลังใกล้ถึงบทสรุป อย่าพลาดสิ่งที่ตามมา เราได้สำรวจสัญญาณเงียบๆแต่ทรงพลัง 5 ประการที่ร่างกายแสดงเมื่อเริ่มช้าลง การสูญเสียน้ำหนักความเหนื่อยล้าสุดขีด ความสับสนทางความคิดการติดเชื้อบ่อย และการเปลี่ยนแปลงในการหายใจหรือการไหลเวียนสัญญาณเหล่านี้ ไม่ใช่แค่ข้อเท็จจริงทางการแพทย์มันคือข้อความจากร่างกายที่เรียกร้องความเข้าใจความอดทนและการดูแล ตอนนี้ฉันอยากฟังจากคุณคุณเรียนรู้อะไรจากวิดีโอนี้ มีสัญญาณไหนที่คุณไม่เคยคิดถึงมาก่อนไหม หรืออะไรที่ทำให้คุณมองการสูงวัยและการดูแลระยะสุดท้ายต่างออกไป คอมเมนต์ด้านล่างด้วยสิ่งหนึ่งที่คุณเรียนรู้และจะนำไปใช้ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนวิธีสนับสนุนคนที่คุณรัก หรือแค่มุมมองใหม่ ความคิดเห็นของคุณมีค่า ถ้าคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาคอมเมนต์ด้านล่างอย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของเราการสนับสนุนของคุณช่วยให้เรานำเสนอเนื้อหาที่มีคุณค่ามากขึ้นขอบคุณที่รับชมดูแลตัวเอง และคนที่คุณรักให้ดี